អើយ អញថាហើយមិនខុស អាតងលក្បត់ជាតិ យីអាក្បត់ជាតិ មកឯងមកច្រំថែវច្រាត់សរិន ថែវស្រុកអញឡា បានទៅដូរនៅខ្មែរ បានខាទូថ្លៃក៏វាធ្វើឯងដឹង យីមកឯង អញខំយីអាប៉ះក៏របឺត អាប៉ះរបឺតទៅយងចេកទៅ ខ្ញុំនេះអាឈិបហាយអើយ ខ្ញុំអាខ្មែរក្បត់ជាតិ អញថាខ្មែរនោះក្បត់ជាតិហើយ មកអាសុចនេះក្បត់ជាតិជាងខ្មែរទៀត
สารแนนิวส์
เรื่องของชาวบ้านคืองานของเรา
ไม่รับเทศน์สุรินทร์บุรีรัมย์ ตั้งแต่ปี 60 มา ไปเฉพาะคนที่สนิทกันรู้จักกัน ลูบหน้าปะจมูกถึงไปให้ อย่างวันที่ 25 ที่ผ่านมาก็เทศน์ที่บ้านตะแบก ตำบลจันดุม อำเภอพลับพลาชัย ก็ไม่ไป ขอร้องแล้วขอร้องอีกก็ไป เมื่อเทศน์จบเราก็ไม่เอากัณฑ์เทศน์
หลวงตาซูดซวยแล้ว หลังจากออกคลิปบอกคนเขมรมายิงคนสุรินทร์ กราบสวัสดีแมวบองโอนกรุบกรุบคะเนียทุกทุกท่าน สารแนนิวส์นะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมครับไปสารแนเรื่องหลวงตาซูดนะครับ เมื่อวานนี้นะครับหลวงตาซูดได้ออกคลิปไปนะครับ โอ้โห หลายแพลตฟอร์มนะครับ แชร์กันสนั่นหวั่นไหวในโลกโซเชียลนะครับ แล้วก็เอามาแปลนะครับ จากภาษาเขมรเป็นไทยท่านผู้ชม ซึ่งแปลออกมาว่านะครับ เขาบอกให้นะครับ คนเขมรนะมายิงคนสุรินทร์ เพราะว่าคนสุรินทร์เป็นอย่างนี้ ฆ่ามันให้ตายโลด จังซั่นจังซี่ท่านผู้ชม โอ้โห ใต้คอมเมนต์นะครับ ทุกแพลตฟอร์มที่นำออกอากาศเรื่องนี้ท่านผู้ชม ประชาชนเข้าไปด่าเสียหมาท่านผู้ชม ไม่ได้เสียพระนะครับ โอ้โห พ่อใหญ่ซูดนะครับ สวมคล้ายๆกับเสื้อเกราะท่านผู้ชม โอ้โห ชุดพระเพิ่นไหม สุดยอดจริงๆนะครับเนาะ โดยประวัติของหลวงตาซูดนะครับ เป็นพระนักเทศน์ชื่อดัง มีชื่อเสียงมากมายนะครับ โด่งดังมากนะ แถวอีสานใต้ท่านผู้ชม โดยจังหวัดบุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษนี่ สามจังหวัดนี้รู้เป็นอย่างดีเลยท่านผู้ชม ในการเทศน์ของเขาคือเมื่อก่อนนะครับ เขาเทศน์อย่างสนุกสนานท่านผู้ชม ประชาชนนะครับ เข้าไปฟังแล้วผ่อนคลายคลายเครียด ฟังง่ายเข้าใจง่ายนะครับ โอ้โห ก็ถือว่าการเทศน์ของเขานะครับ เวลาเขาเทศน์นี่เขาจะสอดแทรกอารมณ์นะครับ ความสนุกสนานเข้าไป ทำให้ประชาชนนะครับ ทั้งรักทั้งศรัทธาอาจารย์ซูด หลวงตาซูด เมื่อวานนี้นะครับ แรงศรัทธาต่อหลวงตาซูดนะครับ โดยเฉพาะพี่น้องบองปะโอนกรุบกรุบคะเนียจังหวัดสุรินทร์นะครับ เขาบอกว่าหลวงตาซูดนะครับออกคลิปนะครับ บอกว่าซุมเขมรเอ้ยมายิงคนสุรินทร์ซะ ว่าอย่างนั้น ให้มันตายดำแนวไปโลด ว่าซั่น เท่านั้นยังไม่พอนะครับ นอกจากชาวสุรินทร์แล้วนะครับ พี่น้องชาวบุรีรัมย์ศรีสะเกษครับ เขาก็ไม่ชอบพ่อใหญ่ซูดด้วยนะครับ คือญาติพี่น้องพ่อใหญ่ซูดเนี่ยบอกเลยนะครับว่าไม่นับญาติกับตาซูดอีกต่อไป โอ้โห ยับจะนับ ยับคลังเลยนะครับ ผมเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่นะครับ ก็เพิ่งเคยเห็นนะครับ ผู้ถือศีลท่านผู้ชม จิตใจบาปขนาดนี้ โอ้โห บาปแท้พ่อใหญ่นี่เอ้ย จากตำแหน่งหลวงตาซูดนะครับ เขากลายเป็นครับ เปลี่ยนเลยนะครับ จากหลวงตาเป็นบักซูดทันทีท่านผู้ชม คือไม่มีใครเอาเลยนะครับ ถูกขับไล่ไปอยู่เขมรทันทีท่านผู้ชม ไงล่ะ ปากดีหลาย เป็นยังไง สมน้ำหน้าโสหน้าหน้าเลยทีเดียวนะครับเนาะมันไม่สมควรอย่างยิ่งไม่สมควรจริงๆนะครับถึงพูดแล้วเนี่ยเขมรเขาไม่มายิงตามที่หลวงตาสุจย์บอกก็ไม่สมควรพูดนะครับเสียดายข้าวที่ใส่บาตรนะท่านผู้ชมเอ้ยกินอิ่มนอนหลับนะครับเทศก็ได้ตังค์นะครับเปิดช่อง YouTube ช่องเพจอะไรเนี่ยก็ได้เงินได้ทองส่วนมากก็เป็นเงินจากพี่น้องบางปะโอนกุ๊บกุ๊บพเนียชาวสุรินทร์นั่นแหละที่เขาฟังออกเข้าใจง่ายท่านผู้ชมเงินค่าเครื่องบินก็เป็นเงินจากพี่น้องชาวไทยบักซูดดันเอาไปพูดให้ชาวเขมรมายิงคนสุรินทร์โอ้โหบอกให้คนเขมรมายิงเลยนะว่างั้นมายิงคนไทยซึ่งคนสุรินทร์ก็เป็นคนไทยท่านผู้ชมให้เขมรมายิงคนไทยนี่โอ้โหใจบาปสุดๆเลยบักซูดท่านผู้ชม ดังได้ก็ดับได้ตายเพราะปากถ้ากลับมาไทยนี่โดนแน่นอนครับชาวสุรินทร์บางคนบอกว่าไม่ต้องมาขอโทษนะบักซูดขอเตะปากบักซูดทีเดียวแล้วจะไม่เอาความว่าอย่างนั้นโอ้โหหลายตีนแท้พี่น้องเอ้ยใครที่อยู่จังหวัดบุรีรัมย์ศรีสะเกษนะครับ เอาด้วยหรือเปล่าเกี่ยวกับเรื่องนี้
จะมีอาสุย อาสุยอาเปร ไอ้บ้านไอ้ตู้ อาสุย ยี่แห่งโซ่คนนี้ បាញ់ បាញ់ក្រួយមានអាសុយទៅ។
ស៊ុចស៊ុចកើតអុយនឹងមនុស្សស្រិនអាឯងកើតអុយនឹងមនុស្សស្រិនមិនអាខ្មោចអាបនអុយខ្មែរមកបាញ់ស្រិនងើបអមត់បាញ់ក្បាលអាឯងហើយអាប្រាយ៉ាត្រងោលបុះប្រមងរមៀតអាជាតិអញនៅស្រិនអាខ្មោចអាមកបាញ់ឯងមកបាចិត្តប្លោះជាមិនអាបុះប្រមងរមៀតនេះយេបានដាំងទៅសម្បើមអាប្រេះក្បាលឯជាមិនអាជាតិអាមូស្រិនមកមិនអាបាញ់នេះអញនៅស្រិនមិនអាធំមកពីណាមិនអាត្រងោលទេអាសន្តាន។
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลซุยซุยอยู่ไหน คิดถึงคิดถึงคิดถึงซุย ฮัลโหลเมื่อไรซุยจะมาเทศให้ฟังอีก ซุย ซุยเอ้ยสมตะเน่งเต็กไม่เอ้ยก็สอบปุยเสรินจะนับแลพอปุยเสริน นี่ตัวแทนนี่เยอะงะตัวแทนคนสุรินทร์ ทำไมซุยถึงเป็นคนอย่างนี้ รู้ไหมตอนนี้ โอ้ไม่น่าฟังเลย ไอ้คลิปเทศตลก65นี่ ทำไมซุยเป็นคนอย่างนี้ในใจซุยมีอะไรหรือซุยฮะ ไม่กันยังกินเนาะบังซุย บังซุยเว้ยนี่นึกบังซุยกินน้ำหน้านี่ ก็ส้มพญาคลิปนี้แต่ ลอบังซุยพองไม่บังซุยเกิดโอ้อย่างกินเนาะบังซุย สาปุยเสรนคลังเบล เบ็ดเสร็จบังซุยก็ไปช่วยข้างนอก នៅនោះហើយឌឺ នៅនោះហើយ នោះនៅខ្នោះ នោះនៅខ្នោះ នៅនោះហើយឌឺ បាក់មកទៅឌឺ បាក់ឡើងមកទៅលើ ឡើងមកក៏ឡើងបនផ្សេងឌឺ បើឡើងមកបានក៏មិនឡើងចំបនសរិន តនត្រេបងប្អូនស្រុកសរិនពុងនៅចាំ នៅចាំស្ដាប់ទី នៅចាំបងសុចមកទីឲ្យស្ដាប់ នេះនងបគីនៅច្រើនជាងពីដើមទៅទៀតเลยស្នេះ កុំឲ្យថាតដាក់បច្ច័យច្រើនឡើយ នេះនងដាក់ណាណីលើ ដាក់ផអន់អន់លើ ដាក់ចិនតសុចพอចិត្តលើ លឿរម៉េចអើយ នេះមែបងប្អូនស្រុកសរិន យ៉ាងណាវើយ នេះរណាកើតយ៉ាងចនាខ្លះ ដែលឃើញដែលបងសុចជាឡៃសុតស្អប់ពូជសរិនណា <laughs> ជួយប្រគ្រោះខ្មែរខ្លះណា យ៉ាងណាទៅ ស្ដាប់ទៅវាកើតយ៉ាងចនា តនត្រេះឮข่าวមកកើតយ៉ាងចនា តនត្រេះក៏សរិននៅចាំเต็มหน้าฟีดไปแล้วจ้า <laughs> คิดถึง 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 นึกจะนับนา <laughs> មានតែមនុស្សនឹកបងសុចលើតនត្រេះ ខ្មាត់នឹកខ្លាំងជាងគី រានឹកខ្លាំងជាងខ្មាត់ក៏ ខមមិនយកដឺ ខមមិនយកដឺ នឹកខ្លាំងយ៉ាងណា នឹកយ៉ាងចនា នឹកแนวណា ចង់ឃើញយ៉ាងចនា នងបគីនយ៉ាងចនា នងបគីនអុយក៏បគីន
หยุดนะ ก่อนสิไปอาบน้ำขอระบายแน่ ขอด่าคนแน่ ขอด่าบักหัวโล้น บวชเสียผ้าเหลืองซื่อๆ ตัวมึง เป็นคนสุรินทร์ ฉันนี่แหละเป็นคนสุรินทร์ บวชแล้วไปอยู่ประเทศกัมพูชา เป็นคนบุรีรัมย์ ฝากไปบอกแน่ บวชเสียผ้าเหลืองซื่อๆ บักหัวโล้น บักตายพรากตายดับตายจีตายไหม้มึง ว่าเราสิให้เขมรกัมพูชามายิงคนสุรินทร์ให้มันตายหมด เพิ่นสิดีใจ มื้อใดก็วุ่นวายแต่กับปราสาทตาเมือนธม เพิ่นว่า โอ้ย บักสันดานสาดซั่วหน้าหมาเอ้ย บวชเสียผ้าเหลืองซื่อๆ เด้อ ฝากบอกนำแน่ เว้าแล้วสิให้เขามายิงกูคนสุรินทร์นี่ มา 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 มายิงคนสุรินทร์นี่มา โอ้ย บักหัวโล้น กูสิเอาบักกอกนี่ บักกอกกูนี่ใส่มึง พู้น เพิ่นบวชเป็นพระ เพิ่นดัง เพิ่นไปซื้อของบริจาคทหารเขมร โอ้ย บักควายเฒ่า บักขี้คังคาก กูสิด่ามึงจังใด กูสิเอาผ้าถุงขวมหัวมึงอยู่ บักพากสุด
ปราสาทตาเมียนธม มีหลักฐานบอกไว้ไทยเฮาอยู่ดูแล บ่ให้ไผมารังแก ล่วงเกินกายล้ำ ละพวกใจสามน้ำบ้า พวกน้ำมาเขมรต่ำ พวกบ่มีคุณธรรม คิดว่าโตนอเก่งกล้า สังหารข้ามาลุกลาน โอ้ยเด้หนอ เคยได้เป็นเพื่อนบ้านไปมาหาสู่ เดี๋ยวนี้เป็นศัตรู ทรยศคดเลี้ยว เขมรขี้ใส่เจ้าของ โอ้ย ละนุ ละฟ้าเอ๋ย เพิ่นว่าฟ้าฮ้องตึง ใจคะนึงคิดฮอดพี่ อ้ายทหารไปปราบศึกไพรี ขออวยพรหนอส่งให้ ทหารไทยผู้เก่งกล้า รักษาบ้าน ให้อยู่ดี เมียทางนี้ สิอยู่คอย หัวลมวอย โอ้โห โอ้ โอ้ยละนาง บัดนี้ข่าวกระจายไปถึงที่ไทยเฮามีอารมณ์ขุ่น ความโมโหเป็นฝุ่น เสียดินแดนตั้งแต่กี้ ไทยเฮานี่จมบ่เซา ปราสาทตาเมียนถม มีหลักฐานบอกไว้ไทยเฮาอยู่ดูแล บ่ให้ไผมารังแก ล่วงเกินกายล้ำ ละพวกใจสามน้ำบ้า พวกน้ำมาเขมรต่ำ พวกบ่มีคุณธรรม คิดว่าโตนอเก่งกล้า สังหารฆ่ามาลุกลาน โอ้ยเด้หนอ เคยได้เป็นเพื่อนบ้านไปมาหาสู่ เดี๋ยวนี้เป็นศัตรู ทรยศคดเลี้ยว เขมรขี้ใส่เจ้าของ ละบ่ถือเป็นพี่น้องเที่ยวทองนอหากัน ความสัมพันธไมตรีให้ด่วนหนีอย่ามาใกล้ อันเมืองไทยเฮานี่ความอยู่ดีกินดี แผ่นดินนี่บ่ปันแบ่ง ไผสิมาญาติแย่ง พวกศัตรูต้องแพ้พ่าย แค่เม็ดทรายกะบ่ได้ ไผมากล้าบอกว่าตาย โอ้ย เสียดายเด้ โอ้ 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 โอ้ย เสียดายเด้ มรดกตั้งแต่เขาปู่ย่าตายาย มาเสียใจ ถึงเสียดายดินแดน บรรพบุรุษเคยหวงแหนแผ่นดินไทยแต่คราวกี้ ละมีหลักฐานอักษรซี้ หลายพันปีเป็นเขตด่าน เสียเขาพระวิหาร แหล่งโบราณสถานแต่ก่อนกี้ ไทยเฮานี่ฮู้แก่ใจ นี่ละไทยขอบอกไว้ คนฮักถิ่นดินแดน หวงแหนกว่าชีวิต คันไผคิดมาราวี อยากเป็นผีกะลองได้ ละเพลงชาติไทยยังดังก้อง ไทยทั้งผอง ยังยืนฮ้องก้องสนั่น ละไทยเฮาเอ๋ย ให้ฮักกันแพงกัน ความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้น จับมือแน่น อย่าปล่อยวาง จับมือแน่น อย่าปล่อยวาง โอ้ เอย โอ้ย โอ้ย นอ นอ ย ละนาน ยายเตงโสตาย ขอส่งพรไปหาทหารผู้รักษาการอยู่เขตชายแดน ขอวอนเจ้าแม่ธรณี เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าบ้านเจ้าซอง เจ้าอาฮักหลักเมือง เจ้าไฮ่เจ้านา เจ้าป่าเจ้าเขา ขอส่งพรให้ทหารจงปลอดภัยด้วยเถิด สาธุ สาธุ สาธุ
ជម្រាបសួរคนไทย ខ្ញុំนายพลក្លែកក្លក់ភ្នែកក្លែវ ចង់មូរបាយបន្តិចថា ทางคนไทยปิดด่านเนี่ย เป็นการกระทำที่ไม่มีมนุษยธรรมเลย ถ้าจะปิดด่านมันต้องบอกกันก่อน มันต้องมาคุยกันก่อน แบบนี้เนี่ย ทำไม่ถูก ធ្វើចំណេះវាមិនស្នំមួយ វាមិនត្រូវទេ ព្រោះអរៈកាច់ យី ព្រោះគីបាក់គុ ผมไม่พอใจมาก โอ้ ยากคลัง បើធ្វើអញ្ចេះ សៀមនេះ เฮ้ย อย่าต้องបាញ់เลย ต้องបាញ់គ្នា รู้ไหมตอนนี้ ทั้งคนเขมร ทั้งผู้หญิงผู้ชาย เด็กๆ กินข้าวไม่ลง ทำให้เขมรเดือดร้อนมาก คนเขมรทั้งหลายเดือดร้อน คนไทยធ្វើអញ្ចេះនេះ វាមិនត្រូវ ทำไม่ถูกหรอก ពងរបាលអញ្ចេះ បិទ មិនប្រាប់ អាដេញ ทำไงเขมรនឹងអត់បាយងើបហើយ คนเขมรกินข้าวไม่ได้แล้ว ยิ่งทหารผมกินไม่ได้เลย ทำไมถึงกินไม่ได้ กินไม่ได้ เพราะไม่มีชูรส อายิโนโมโตะ ของคนไทยมันอร่อย พอปิดด่านอย่างนี้ ผงชูรสขาดแคลน โอ้ย ตัวนี้กินข้าวไม่ลง คนเขมรกินข้าวไม่ลงแล้ว ปลากระพงที่ไหนๆ ก็สู้ปลากระพงไทยไม่ได้หรอก มาม่าก็อร่อย อย่างนี้มันต้องรบกันแล้ว ยังไงต้องไปยึดปลากระพง ยึดผงชูรสมา นี่ ខ្ញុំសង្ស័យនឹងស្គមហើយ ខ្ញុំក៏ស៊ីបាយមិនចងាញ់ថ្ងៃ มันไม่มีชูรส ปลากระพง มาม่า ชูรสของคนไทยนี่ อร่อย ขอร้องเถอะคนไทย เปิดด่าน โอ้ย กรรม คือจะไหน คุณทำไม่ถูกหรอก คุณปิดด่านไม่บอก คนเขมรขาดผงชูรสไม่ได้ รีบๆ เปิดนะ ผมนายพลไกลเกลา เตือนไว้ก่อน